สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆผสมคำนะคะ โดยที่เราจะใช้พยัญชนะและสระในการผสม วันนี้นะคะคุณครูจะใช้ตัวสระอะนะคะ มาผสมคำให้มันเกิดเป็นคำขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีตัวอะไรกันบ้าง กอไก่กอ ผสมกับสระอะ กออะกะ เด็กๆพูดตามนะคะ ต่อไปค่ะ ขอไข่ขอ ผสมกับสระอะ ขออะขะ คอควายคอ ผสมกับสระอะ คออะคะ จอจานจอ ผสมกับสระอะ จออะจะ ชอช้างชอ ผสมกับสระอะ ชออะชะ ต่อไปนะคะ ดอเด็กดอ ผสมกับสระอะ ดออะดะ ตอเต่าตอ ผสมกับสระอะ ตออะตะ ทอทหารทอ ผสมกับสระอะ ทออะทะ ทอธงทอ ผสมกับสระอะ ทออะทะ นอหนูนอ ผสมกับสระอะ นออะนะ ปอปลาปอ ผสมกับสระอะ ปออะปะ ต่อไปนะคะ พอพานพอ ผสมกับสระอะ พออะพะ มอม้ามอ ผสมกับสระอะ มออะมะ ต่อไปนะคะ ยอยักษ์ยอ ผสมกับสระอะ ยออะยะ รอเรือรอ ผสมกับสระอะ รออะระ สอเสือสอ ผสมกับสระอะ สออะสะ ต่อไปค่ะ ออ่างอ ผสมกับสระอะ ออะอะ ฮอนกฮูกฮอ ผสมกับสระอะ ฮออะฮะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะฟังทันหรือเปล่า เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองค่อยๆท่องไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้จดจำตัวนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะครูจะหาเป็นสระอื่นๆมาเพิ่มเติมให้ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ